สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์พลอยปฏิพัทธ์ออโต้นะคะสำหรับวันนี้นะคะพลอยก็จะมารีวิวนะคะ เป็นรถกระบะแคปนะคะ หนึ่งจุดเก้า นะคะ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ เกียร์ธรรมดานะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง แท้นะคะ warranty ศูนย์ป้ายแดงยังอยู่นะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะ เลขไมล์ สองหมื่น ฟโลเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ ได้ล้อแม็ก อาร์ อี สามสิบ นะคะ แม็กสีเทานะคะ สี่ล้อเลยนะคะ มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ สวยมากเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แม็กใหม่ยางใหม่เลยนะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถกระบะแคปพร้อมใช้งานไม่ต้องไปใส่ล้อแม็กแล้วนะคะ คันนี้ตอบโจทย์มากค่ะ มีกล้องมองหลังแล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวป้ายทะเบียนพลอยจะเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้นะคะนะคะ ตอนนี้ยังเป็นป้ายต่างจังหวัดอยู่นะคะ เดี๋ยวไปชมภายในกันค่ะ ว่าคันนี้มีออปชั่นอะไรบ้างนะคะ ลูกค้า เนี่ยค่ะ ตัว แอล ดี เอ นะคะ ระบบไฟฟ้านะคะ ลูกค้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เป็นตัวเกียร์ธรรมดา จอ ดี วี ดี วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม คือมีพร้อมเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์นะคะ เลขไมล์สำหรับคันนี้นะคะ นี่ สองหมื่นฟโลเท่านั้นค่ะ warranty ป้ายแดงยังอยู่เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ แม็กใหม่มากนะคะ นี่ค่ะ แม็ก อาร์ อี สามสิบ นะคะ ลูกค้าเป็นแม็กสีเทานะคะ สวยมากเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ ใช้เงินออกรถเพียง หกพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าประวัติดีนะคะ มีเงินกลับบ้านให้ ห้าพัน บาทด้วยนะคะ มีฟรีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ ส่งรถถึงบ้านเลย รับเงินสดกลับบ้านไปอีก ห้าพัน บาทเลยนะคะ ช่องทางการติดต่อเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง สี่ ห้า หก สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ นะคะ ไอ ดี ไลน์ พี แอล โอ วาย จุด อี ดี นะคะ คลิปต่อไปพลอยจะนำเสนอรีวิวคันไหน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ